โรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์มีการนิเทศการสอนและกำกับติดตามการจัดการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ เพื่อพัฒนาครูให้มีความรู้ มีทักษะความสามารถในการจัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ มีพัฒนาการที่สมวัย มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น นักเรียนได้รับการส่งเสริมพัฒนาตามศักยภาพ มีความรู้ ความสามารถในการสื่อสาร ทั้งภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และเทคโนโลยี ซึ่งคณะครูโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ได้รับการนิเทศสามเส้า โดยมีดรสุวารินทร์ถิ่นทวี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ นางสาวสุพิมพรโยมคูเวียง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาสัตพม และนางสาวอรนุช กุลสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านชุมนุมปรกฟ้า เป็นผู้เข้าร่วมการนิเทศครูจำนวน ห้าสิบ คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครูโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์และครูชาวต่างชาติ ได้รับการนิเทศสามเส้า โดยมีดรสุวารินทร์ถิ่นทวี ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ ดรสรัญญา ไพวรรณรัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลบ่อทอง และนางสาวฉันทนา มงคลเจริญสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดโคกท่าเจริญ เป็นผู้นิเทศ มุ่งเน้นการสังเกตการสอนและตรวจสอบแผนการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา และยกระดับการเรียนการสอนของครูให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีการนิเทศภายในจากผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ หัวหน้างานวิชาการ นิเทศกำกับติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครูทุกท่าน แนะนำเทคนิคการสอนตามหลักสูตรที่เปลี่ยนแปลง ช่วยเหลือครูให้เป็นครูมืออาชีพ ทั้งยังเป็นขวัญและกำลังใจกระตุ้นให้เกิดความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียน ผลจากการนิเทศการจัดการเรียนการสอนของครู ส่งผลให้โรงเรียนยกระดับทางการศึกษา ดังนี้ หนึ่ง เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการสมวัยอยู่ในระดับดีเยี่ยม สอง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดทั้ง แปด กลุ่มสาระ สาม ผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการประเมินของนักเรียนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และสูงกว่าค่าเฉลี่ยของเขตพื้นที่การศึกษา สี่ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการประเมินของนักเรียนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และสูงกว่าค่าเฉลี่ยของเขตพื้นที่การศึกษา ห้า ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการประเมินของนักเรียนสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และสูงกว่าค่าเฉลี่ยของเขตพื้นที่การศึกษา หก นักเรียนมีสมรรถนะสำคัญ ห้า ประการ สูงกว่าค่าเป้าหมาย คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดเก้าหนึ่ง เจ็ด นักเรียนมีความสามารถเป็นเลิศทางด้านวิชาการ ในการแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง
ส่งผลให้ได้รับรางวัลจำนวน หนึ่งร้อย เหรียญ
ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง จะเห็นได้ว่าโรงเรียนอนุบาลเกาะจันทน์ให้ความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ นำไปสู่การพัฒนาศักยภาพผู้เรียน และยกระดับคุณภาพทางการศึกษา ให้สมกับเป็นโรงเรียนรางวัลพระราชทานต่อไป